งั้นลุงเอา50เครื่องเท่าไหร่
50 เครื่องเฮ้ยนี่ลุงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าลุงไปหาหมอก่อนดีกว่าไหม คนเก็บขวดอะไรอ่ะจะมาซื้อโทรศัพท์ตั้ง50 เครื่อง แล้วนี่ลูกหลานลุงไปไหนเนี่ยปล่อยให้ลุงมาบ้าแถวเนี้ยอยู่นี่เองไอ้ลุงเก็บขวด เจอดีแน่ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ อยากซื้อโทรศัพท์สัก50เครื่องมีขายไหมคะ
สำหรับแฟนผมเนี่ยผมมีให้เสมอแหละครับ นี่แล้วทำไมมาเราไม่บอกก่อนจะได้เตรียมขนมของชอบไปให้
เรื่องอะไรจะบอกคะก้อยอยากรู้ว่าแฟนก้อยอ่ะแอบซุกกิ๊กอยู่ที่ร้านหรือเปล่า
สุขที่ไหนล่ะครับ ในสี่ห้องหัวใจของผมเนี่ยก็มีแค่ก้อยแหละครับ มาเข้ามาข้างในก่อน ทานน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีครับช่วงนี้มีโทรศัพท์ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลย มีทั้งฟังก์ชันใหม่ๆยี่ห้อดังๆราคาก็ไม่ค่อยแพง แล้วก็ช่วงนี้จะมีบริษัท มาเหมาไปให้พนักงาน หลายเครื่องเลยครับ คุณก้อยไม่สนใจสักเครื่องหรอครับ
สนใจสิคะก้อยก็กำลังคุยกับพ่อเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
ดีเลยครับ แล้ว อย่าลืมบอกเรื่องของเราด้วยนะครับ แต่ผมก็เป็นแค่พ่อค้าขายโทรศัพท์จนๆคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าพ่อของคุณจะรังเกียจผมไหม
อย่าพูดแบบนี้สิคะ คุณพ่ออะไม่รังเกียจคุณหรอกค่ะขอแค่คุณเป็นคนดีขยันทำมาหากินแค่เนี้ยคุณพ่อก็ไม่รังเกียจหรอกค่ะ
ได้ฟังแบบนี้ผมค่อยสบายใจหน่อย เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสได้ไปเจอท่านเนี่ย ผมจะเข้าไปบอกกับท่านเองเลยนะครับว่า ผมอะ รักแล้วก็จริงใจกับลูกสาวของท่านมากแค่ไหน
เดี๋ยวเอาไว้ให้ก้อยเล่าเรื่องของเราให้พ่อฟังก่อนนะคะแล้วก้อยจะพาคุณไปแนะนำให้คุณพ่อรู้จักค่ะ
ใช่ครับ เฮ้ยอะไรวะ นี่ลุง มาคุยเนี่ยก็เอาแต่ขวดไปขายแล้วขยะก็กองเต็มหน้าบ้านไปหมดอูเกียดมานั่งเก็บเว้ย
ครับครับครับงั้นพ่อหนุ่มมีขวดบ้างไหมลุงขอหน่อยเถอะจะไปขาย
ว่าแต่จะให้โลละกี่บาทอะ
ลุงอ่ะไม่มีเงินหรอกลุงขอฟรีๆได้ไหมพ่อหนุ่มเก็บไว้ก็เป็นขยะเปล่าๆนะคิดว่าให้ลุงเอาบุญหน่อยนะ
โอ้โหลุงนี่ลุงจะมาขอกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยเหรอ ฮะ ลุงอ่ะเอาไปขายแล้วก็มาขอผมฟรีๆผมไม่ให้หรอก ลุงไปเลยนะไปเลยไปคุยที่อื่นเลยไปคุยหน้าวัดนู่นไปไป
นี่พ่อหนุ่มพ่อรูปหล่อ รวยแล้วอ่ะแบ่งคนจนบ้างเถอะ
ก็บอกว่าไม่ให้ไงไม่ให้คือไม่ให้ฟังไม่รู้เรื่องเหรอไป ไปไป เกะกะวะ
ไปก็ได้
จะขายของเนี่ยไป
ไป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 รับไปก็ได้
อะไรวะ หงุดหงิดแต่เช้าเลย โอ้ย เสียเลิกหมด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หมาที่ไหนมาคุยขยะแบบนี้วะ อย่าให้กูเจอตัวนะมึงกูจะตีให้หลังหักเลย เฮ้ย แต่หมามันจะล้มถังได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ แบบนี้มันต้องเป็นฝีมือคน นั่นไง ฝีมือไอ้ลุงเก็บขวดแน่ๆเลยเดี๋ยวมึง เจอแน่ อยู่นี่เองไอ้ลุงเก็บขวด เจอดีแน่ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมวะ หยุด มันเรื่องอะไรกันพ่อหนุ่ม ถึงเอาขยะมาเทใส่ลุงแบบนี้
มันก็เรื่องเดียวกับที่ลุงอ่ะเอาขยะไปเทใส่หน้าร้านผมอ่ะ
เฮ้ยพ่อหนุ่มลุงไม่ได้ทำทำไมมาปรับปรำลุงอย่างนี้
โกหก น้อยจนแล้วยังไม่เจียมอีกนี่โกรธที่ผมไม่ขวดลุงใช่ไหมฮะนี่ถ้าไม่แก่นะโดนหนักกว่านี้แน่
เองอ่ะก็ระวังไว้เถอะ ดูถูกคนจนทำคนแก่แบบเนี้ยสักวันอ่ะเองจะเสียใจ
ไม่มีทางหรอกโว้ย นี่อีกไม่กี่วันนะฉันก็จะได้แต่งงานกับคนรวยแล้ว ส่วนลุงอะนะ ก็เก็บขวดขายไปจนตายเหอะ มากินข้าวยังครับ เป็นไงบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับก้อย โอเคครับ สวัสดีครับ นี่ลุง ลุงมาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาเก็บขวดอีกอะฉันขายไปหมดแล้ว ลุงไปคุยตรงนู้นไปขยะตรงนู้นอะ
ลุงอ่ะ ไม่ได้มาซื้อขวด แล้วก็ไม่ได้มาเก็บขวดด้วย
งั้นก็รีบออกไปเลยไปเดี๋ยวก็มาทำหน้าร้านฉันสกปรกอีกอะไปไป
พ่อหนุ่มขายโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เหรอ
ก็เออสิก็เห็นอยู่เนี่ย
คือลุงอ่ะ จะมาซื้อโทรศัพท์พ่อหนุ่มเลือกให้ลุงหน่อยสิ
ลุงจะมาซื้ออะไรตอนนี้ วันนี้ฉันต้องรับแขกคนสำคัญ
น่านะลุงอ่ะเลือกไม่นานหรอก
เอาลุงมีเงินมาเปล่าเอามาดูดิ
คือตอนนี้ไม่มีแต่ต้องไปธนาคาร
นี่ ลุงอย่ามาตลกกับผมนะ ผมเริ่มจะหมดความทนกับลุงแล้วนะ ไม่มีเงินก็ไปถอนไป
แล้วราคาโทรศัพท์มันเท่าไหร่อ่ะพ่อหนุ่มลุงจะได้ไปถอนเงินถูก
เครื่องละ 7,000 จ่ายสด ไปถอนเงินมา แต่ค่อยมาเอาพรุ่งนี้นะวันนี้ฉันไม่ว่าง
งั้นลุงเอา50เครื่องเท่าไหร่
50 เครื่องเฮ้ยนี่ลุงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าลุงไปหาหมอก่อนดีกว่าไหม คนเก็บขวดอะไรอ่ะจะมาซื้อโทรศัพท์ตั้ง50 เครื่อง แล้วนี่ลูกหลานลุงไปไหนเนี่ยปล่อยให้ลุงมาบ้าแถวเนี้ย ฮะ
ลุงอ่ะจะซื้อจริงๆว่าทั้งหมดอ่ะเท่าไหร่
โอ้ยนี่กูใช้จะหมดความอดทนแล้วนะเว้ย ไปนะ ไปบ้าที่อื่นเลยไป ยังอีกยังไม่ไปใช่ไหมเดี๋ยวก่อนรอนี่นะเดี๋ยวก่อน นี่ลุงมานี่เลยมานี่
นี่พ่อหนุ่มลุงอ่ะจะซื้อจริงๆ <laughs> ทำไมพ่อหนุ่มถ้าไม่มีของก็บอกมาสิไม่ใช่มันไล่กันแบบนี้
ไอ้ของอะมีแต่ใครเขาจะบ้าขายให้ลุงอะ ลุงฉันขอร้องเลยนะช่วยบ้าที่อื่นหน่อยนะเดี๋ยวแฟนฉันก็จะมาแล้ว
นี่ ทำไมไม่ขายล่ะฮะทำไมพ่อหนุ่มดูคนที่ภายนอกล่ะ
นี่ลุงอย่าบอกนะว่าลุงเป็นเศรษฐีปลอมตัวมา โอ้ยลุงนี่มันไม่ใช่ละคร โอ้ยเสียเวลาจริงเว้ย นี่ถ้าไม่ติดว่าแฟนฉันกำลังจะมาเนี่ยลุงเจอดีแน่ ลุงไปเลยนะออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป
มีอะไรกันเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกคุณก้อย ไอ้ลุงคนเนี้ยมันไม่เต็ม มันจะมาขอซื้อโทรศัพท์ตั้ง50เครื่อง นี่ผมกำลังจะไล่ออกไปแล้วเนี่ย
แกอาจจะมีเงินจริงๆก็ได้นะคะ
โถ คุณก้อยคุณก็พูดตลกไปได้ไอ้ลุงคนเนี้ยนะมันมาคุยให้หน้าบ้านผมทุกวันมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อโทรศัพท์ ผมว่าเราเข้าไปข้างในหน่อยครับเอ้าแล้วนี่พ่อคุณไม่มาด้วยเหรอครับ
ก็นี่ไงคะพ่อก้อย พ่อก้อยจะมาซื้อโทรศัพท์ให้พนักงานจริงๆค่ะ
โถคุณก้อยคุณก้อยก็พูดตลกอีกแล้วไอ้ ลุง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงค่อยมาซื้อนะไอ้โทรศัพท์50เครื่องอ่ะกลับไปก่อนไป
งั้นลูกกลับบ้านเราดีกว่าปะ
เฮ้ยอย่ามาจับมือคุณก้อยนะเว้ยไอ้แก่นี่วอนซะแล้ว
หยุดนะ ก้อยไม่คิดว่าคุณเป็นคนอย่างนี้เลยเนี่ยพ่อก้อยจริงๆพ่อเขาอยากรู้คุณเป็นยังไงก็เลยปลอมตัวมาเป็นคนเก็บขวดขายไง สวัสดีค่ะคุณพ่อ เป็นไงบ้างคะคุณพ่อเหนื่อยไหมอะคุมโรงงานตั้งหลายแห่งเลยอะ
เหนื่อยสิลูก เนี่ย พ่อคิด อยากจะได้ลูกเขยมาช่วยแล้วนะเนี่ย
ก้อยว่าจะแนะนำให้คุณพ่อรู้จักพอดีเลยค่ะแต่เขาเป็นแค่เจ้าของร้านโทรศัพท์เล็กๆคุณพ่อจะรับได้หรือเปล่าอะคะ
อืมรับได้สิ พ่อเคยจนมาก่อนนะ ขอให้เป็นคนดีมีเมตตา อย่าลืมว่าคนเรามีหลายคนนะถ้าเจ้าของกิจการไม่มีมนุษยธรรมอ่ะ ชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ มันจะปกครองคนไม่ได้นานนะสิ
ค่ะคุณพ่อ
ว่าแต่ว่า ก้อย บอกพ่อได้ไหมว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน พ่อจะได้ช่วยดูว่าเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
ค่ะพ่อเขาขายอยู่มือถือแถวๆเนี้ยค่ะเป็นร้านเล็กๆอะค่ะพ่อ
อืม
เดี๋ยวหนูพาพ่อไปดู
ได้ได้ได้ ฉันรู้แล้วว่าพ่อหนุ่มอ่ะไม่มีความเมตตากรุณาชอบดูถูกคนอื่นถ้าแต่งงานไปอ่ะ <laughs> คงดูแลโรงงานฉันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยกลูกสาวฉันให้เด็ดขาด
โอ้ย ตายแล้ว นี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย คุณพ่อครับผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ ก้อย ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะขอโทษนะ
ก้อยให้โอกาสคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะก้อยเห็นสันดานคุณหมดแล้ว ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
โอ้โหคุณก้อย คุณก็ลองมาเป็นผมดูสิใครจะไปเชื่อ ว่าลุงเก็บขวดจะมาซื้อโทรศัพท์ตั้ง50เครื่องอ่ะ
ก็ไม่รู้สิคะ งั้นคุณก็ไม่ต้องเชื่อต่อไปค่ะ พ่อกลับบ้านกัน
นี่พ่อหนุ่ม ขวดที่อยู่ในรถเข็นน่ะลุงยกให้พ่อหนุ่มเอาไปขายแล้วซื้อกาแฟดูท่าอร่อยนะไปเถอะลูก
ก้อย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ โอ้ย